สวัสดีครับเพื่อนๆ Socialcam วันนี้มาเจอกันนะครับ ก็วันนี้วันจันทร์นะครับโรงเรียนปิดเทอมแล้วนะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเปิดนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆนะครับ อยู่บ้านนะครับ แล้วก็จะมาบอกว่าไปติดตาม Socialcam ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ หรือว่าอันนี้แจ้งข่าวเลยนะครับ บอกว่าหลายๆคนเข้ามาถามในข้อความนะครับว่า Facebook นะครับทำไมเพิ่มเพื่อนไม่ได้บอกได้เลยนะครับว่าว่าเพื่อนเต็มนะครับ แล้วก็ทยอยคนที่มีเฟซสองอันนะครับ ลบออกแล้วก็ คนที่อ่ะเอาลูกการ์ตูนขึ้นนะครับ แล้วก็ ชื่อเฟซที่ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะครับแต่ก็พยายามลบออกอยู่นะครับ ใครเพิ่มได้แต่ก็จะรับนะครับ แต่ถ้าใครเพิ่มไม่ได้ก็ไปกดติดตามไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าจะให้รับก็ส่งข้อความมาบอกต่อได้นะครับ เดี๋ยวต่อแอดกลับไปนะครับ วันนี้จะบอกแค่นี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามใน Socialcam รีบเข้าไปติดตามเลยนะครับ แล้วก็ วันเสาร์หน้านะครับ จะจัดรายการที่สวทเพชรบูรณ์นะครับ ก็ติดตามรับฟังกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีนะครับออกช่องรายการแต่ยังไม่บอกว่าช่องอะไรนะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ มาบอกแค่นี้วันนี้นะครับ แล้วก็นี่ทรงผมใหม่นะ เพิ่งไปตัดมานะครับ เมื่อวานก็ บอกว่าทรงอะไรไม่รู้นะครับ ลืมแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาบอกแค่นี้นะครับ ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ Socialcam ให้ด้วย แล้วก็ Facebook ใครที่ยังเพิ่มไม่ได้ก็เพิ่งอย่าเพิ่งโวยวายนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งส่งข้อความมาบอกต่อนะครับ เดี๋ยวต่อจะกดเพิ่มเพื่อนให้นะครับ โอเคนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเงียบเงียบ